นอกจากข้อมูลที่เป็นเชิงประจักษ์เกี่ยวกับตัวเลขของค่าฝุ่นควันที่ตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตในประเทศไทยแล้วนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือโฟกัสไปเลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะว่ามีทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านสุดสัปดาห์นี้ให้ความสำคัญแล้วก็ลงพื้นที่ไปสำรวจด้วยตัวเองแต่ดูเหมือนว่าปัญหานี้ก็ยังไม่มีทางจะคลี่คลายนะคะ
ค่ะ ท่ามกลางความคาดหวังของทุกภาคส่วนว่านายกรัฐมนตรีไปเห็นด้วยตาตัวเองแล้วคงจะมีมาตรการอะไรบางอย่างแต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศเป็นเขตพื้นที่ภัยพิบัติตามข้อเสนอบางส่วนของนักวิชาการค่ะ ทิวทัศน์ที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติคีศรีลานนาและเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ถูกบดบังไปด้วยฝุ่นควันค่ะมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนี่เป็นผลมาจากคุณภาพอากาศที่เข้าขั้นวิกฤตในวันนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะคะโดยนายกรัฐมนตรีย้ำว่าได้ประสานกับทางกัมพูชาและลาวเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนเรียบร้อยแล้วส่วนเมียนมานั้นอยู่ระหว่างการเจรจาค่ะ
ท่านเป็นห่วงพวกเรานะ มาเยี่ยมเราบ่อย
รัฐมนตรีได้เปรียบเทียบปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคเหนือปีนี้นะคะว่าน้อยลงกว่าปีที่แล้วหนึ่งเท่าแม้ว่าบางจังหวัดอย่างเช่นเชียงใหม่จะมีปริมาณฝุ่นละอองติดอันดับหนึ่งของโลกแต่ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เสียกำลังใจเพราะว่าจากการบูรณาการแก้ปัญหาก็ทำให้จุดความร้อนปัจจุบันเป็นแค่หนึ่งในสามของปีที่ผ่านมาถือว่าทำงานดีขึ้นกว่าสามเท่าตัว
ผมอย่างที่ผมเรียนเป็นเรื่องน่าห่วงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจำนวนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะลดลงไปประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ยังไม่ถึงช่วงไฮจริงๆช่วงไฮจริงๆน่าอยู่มาปลายเดือนต่อต้นเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงมาพื้นที่วันนี้การมามีการพูดคุยกับทุกๆหน่วยงาน นะครับการให้มีการงบกลางเข้ามาเพื่อช่วยบำบัดตรงนี้เนี่ย นะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางด้านกระทรวงมหาดไทยหรือว่าความมั่นคงเองในแง่ของการใช้ยุทโธปกรณ์ในการที่จะใช้ขนซากต่างๆออกไปเนี่ยแล้วการที่จะใช้กฎหมายอย่างเข้มเข้มแข็งในการที่จะจับคนที่มีการเผาจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แม้นายกรัฐมนตรีจะมองว่าการทำงานแก้ปัญหาฝุ่นดีขึ้นแต่คุณภาพอากาศของเชียงใหม่วันนี้ช่วงเช้าค่ะ แปดนาฬิกาห้านาทีพบว่าอยู่ในระดับสีม่วงหรือเป็นระดับที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมากนะคะ ผู้คนทั่วไปไม่ควรจะออกมานอกบ้านค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งสูงกว่าเมื่อวานแล้วก็ยังสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกต่อเนื่องถึงสองวัน แม้ว่าพอไปตรวจสอบตอนช่วงบ่ายคุณภาพอากาศจะดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ในระดับสีแดงค่ะก็คือระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ยังรั้งอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะคะปัจจัยหลักๆที่ทำให้คุณภาพอากาศแย่ก็คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีไปที่อำเภอแม่แตงใช่ไหมคะ ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลไปที่อำเภอสันป่าตอง ไปติดตามตรวจสอบการแก้ไขปัญหาไฟป่าของเชียงใหม่เช่นกัน ก็เลยถูกจับตามองว่านี่จะเป็นการแย่งชิงพื้นที่สื่อหรือไม่ ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นเรื่องดีที่ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลพยายามจะมาช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าที่ไปลงพื้นที่ในวันเดียวกันนะคะ
ตลอดทั้งวันค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปติดตามภารกิจดับไฟป่าร่วมกับหน่วยงานและกลุ่มอาสาดับไฟป่ามูลนิธิกระจกเงายืนยันค่ะว่าไม่ได้ดูกำหนดการของนายกรัฐมนตรีแต่จากการติดตามสถานการณ์ฝุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ที่ยังขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกจึงต้องการเห็นปัญหาหน้างานเพื่อประเมินการจัดทำแผนซึ่งพรรคก้าวไกลมีสสอยู่เจ็ดคนดูแลพื้นที่เชียงใหม่และก้าวไกลก็เป็นประธานกรรมาธิการสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสสที่เป็นฝ่ายค้านที่ต้องทำหน้าที่แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนอยู่แล้วค่ะ
เราได้เห็นบทบาททั้งฝั่งของรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านแล้วนะคะ ส่วนทางนายทักษิณเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องฝุ่นเช่นกัน บอกว่าปัญหาฝุ่นควันเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากพื้นที่การเกษตร การเกษตรเพราะว่าต้นทุนเกษตรกรเนี่ยมีน้อยขาดเครื่องมือก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีเผาแทนการฝังกลบ เพราะว่าง่ายกว่า และเห็นด้วยกับการงดนำข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาของรัฐบาลค่ะ
เมืองไทยเราไปปลูกข้าวโพดทางฝั่งโน้นเยอะ ก็ต้องนายกเขาอยากจะมีความคิดว่าน่าจะห้ามนำเข้าทั้งหมดจนกว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น ก็จะได้ไปไปปรับตัวกันเองถ้ายังเผาอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่จบท่านนายกท่านก็บอกว่า ผมว่าน่าจะควรจะห้ามนำเข้านะครับถ้านำเข้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี จนกว่าเขาจะ เลิกเผาแล้วค่อยนำเข้าใหม่
นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมระบุว่านอกจากการแก้ปัญหาฝุ่นที่ต้นทางการดูแลสุขภาพของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญค่ะกลไกหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการประกาศให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินเพื่อนำงบประมาณมาช่วยแก้ปัญหาด้วยแต่คาดว่ายังติดเงื่อนไขเรื่องที่จังหวัดเชียงใหม่ยังเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวค่ะ
ปัญหาที่มีปัญหาอยู่ปัจจุบันเนี่ยแล้วประชาชนเขาไม่ไม่พึงพอใจคือว่าเราไม่สามารถประกาศเป็นเขตภัยพิบัติได้ ถ้าถ้าถ้าประกาศเป็นเขตภัยพิบัติเมื่อไหร่นะก็คือสามารถเอางบประมาณลงไปให้ประชาชนได้ไม่ว่าจะเป็นห้องปลอดฝุ่นมุ้งปลอดฝุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีนะแล้วก็แจกหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่า work from home ชดเชยเงินอะไรได้หมด แต่เราไม่กล้าประกาศทั้งทั้งที่ถ้าดูนิยามมันสามารถประกาศได้นะแต่เรากลัวอะไรเรากลัวเรื่องการท่องเที่ยว พอประกาศว่าเป็นภัยพิบัติภาคเหนือเรื่องฝุ่น สองจุดห้า กลัวนักท่องเที่ยวไม่มา ใช่ไหมทุกวันนี้คือมันมันสวนทางกัน นะแล้วก็ประกาศแล้วมันก็ต้องมีเวลายกเลิกใช่ไหมแต่ว่ายกเลิกไปถึงเดือนเมษาซึ่งมันจะเข้าช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีไทยเนี่ยรัฐบาลก็เลยบอกไม่ได้ประกาศไม่ได้
นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมยังย้ำว่าต้องเร่งจัดการปัญหาฝุ่นและควบคุมการเผาในพื้นที่อย่างเร่งด่วนค่ะโดยรัฐต้องจัดสรรงบประมาณลงไปในพื้นที่ให้ท้องถิ่นเป็นคนจัดการเพราะเข้าถึงปัญหาได้ดีกว่าส่วนกลาง